เข้านะอวไรนะลายซ่างห้าสี่สามสองอามุกดาค่ะใกลู้่รถเกิดคุ้มเข้มทแล้วเป็นไงดีคะเราอ่ะคิดหนักเลยไหมคะทำไมต้องคิดหนักค่ะของคนของแกเธอก็คิดไม่หนักค่ะก็พอจะเดาได้ว่าเข้มเขาใช้อะไรบ่อย คือมีในใจแล้วเหรอหมูมีมีในใจแล้วคะ่ะเว้นอะไรครับเอา้าบอกตรงนี้เลยเหรอถ้าเป็นเซอร์ไพรส์เขาบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิคิดนานไหมครับตอนจะขอบัตรชิมก็ไม่นานค่ะเข้มเขาก็คือเขาจะมีของหลายๆอย่างที่เขาจะใส่บ่อยๆอ,อะไรอย่างเงี้ยเราก็พอจะเห็นเราก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรต้องแอบไปสืบมาก่อนไหมว่าจะต้องเป็นอะไรดีอย่างเงี้ยไม่สืบน,นะคะเพราะว่าคือเราอ่ะ พอจะรู้ว่าเขาชอบอะไรที่แบบเห็นบ่อยๆเลยเห็นมาจาอยู่แล้วใช่คือรู้ใจเขาอยู่แล้วว่าเขาชอบอะไรหนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะชอบไหมแต่ว่าคิดว่าสิ่งเนี้มันเป็นสิ่งที่เขาใช้บ่อยอ่ะพอจะใบ้ได้ไหมว่ามันคืออะไรของใชเคือประดับคืออะไรรู้เอก็คงเป็นเครื่องประดับราคายังไงบ้างครับสมดังสมเนื้อไหมคะเขาอ่ะ สมน้ําสมเนื้อไหมก็ประมาณนึงก็กําลังสวยงามค่ะไม่มากไม่น้อยเกินไปคือเขาเปีเราหนักมากกว่าหน้านี้คือครั้งนี้เราก็ต้องเปีเขาหนักพอค <c oughs> วรใช่ไหมหรเราต้องรับผมแล้วค่ะเราต้องรับผมกันว่าใครจะให้มากน้อยก็คือหนูเนเอาเอาเป็นว่าเน้นว่าเราเราชอบแล้วเราคิดว่าเขาใส่เราสวยแล้วกันค่ะเขาจะรู<ๆ>้ไหมเขาจะไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ต้อัดเลยอ้าวจบไปแล้วโอเครบ จะมอบให้เขาวันไหนคะถ้าวันที่21โอกาสได้ไปก็ก็คงได้วันนั้นค่ะแสดงว่ามีลุ้นใช่ไหมว่าในงานไครมิของเคมคุณลูกดาจะเข้าไปสบายเรามาดูเวลากันอีกทีค่ะอแต่ถ้ามีโอกาสถางถ้าถ้ามีโอกาสมีจังหวะยังไงก็ไปค่ะแต่ว่าให้เขาใช้เวลากับแฟนคลับเขาให้เต็มที่ค่ะอยากจะอวยพรอะไรเขาผ่านผ่านสื่อไหมคะในปีนี้วันเกิดของเคมได้ค่ะก็ วันเกิดเข้มปีนี้นะคะมุกก็ขอให้เข้มมีความสุขมากๆก็ดูแลตัวเองแบบนี้ตลอดไปนะคะค่อยๆม่ต้องค่อยๆหลอกดีขึ้นแบบนี้แล้วก็เป็นเป็นคนที่นิสัยแบบนี้ตลอดไปเป็นคนที่น่ารักกับทุกๆคนแบบนี้ตลอดไปก็แฮปปี้เบิร์เดย์ค่ะเข้มอ่ะโอเคค่ะ,คะตางๆ